อ่าสวัสดีกันทุกคนนะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนทำการสอนเพิ่มผู้ติดตามนะครับอ่า ไอ จี เนาะก็แพลตฟอร์ม ไอ จี ทำยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ มีกี่ขั้นตอนนะ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เข้า Google นะอ่าพิมพ์เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอส นะครับอ่าเว็บไซต์อยู่อันแรกนะครับ ให้คลิกเข้าไปเลย อ่ะก็ให้กรอกชื่อใช้งานรหัสผ่านได้เลยนะครับสำหรับคนที่มีแล้วนะ ถ้าใครยังไม่มีนะครับ กดสมัครสมาชิกตรงนี้เลย ให้กรอกชื่อผู้ใช้งานอีเมลรหัสผ่านนะครับ แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านเนาะ ก็ถ้ากรอกครบถ้วนหมดแล้วนะครับทั้งสี่อย่างนะครับ ให้ติ๊กสองช่องนี้ด้วยเนาะเพื่อทำการสมัครสมาชิกนะ อ่ะพอสมัครแล้วนะครับ ก็ลงชื่อผู้ใช้งานกันเลย อ่ะนี่คือหน้าตาเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ของเรานั่นเองนะครับ ก็เลื่อนลงมานะครับ เจอหัวข้อหมวดหมู่นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ อ่านเลยนะครับว่าจะ เลือกหมวดหมู่อะไรเนาะ ก็จะมีสี่แพลตฟอร์มหลักๆเลยนะ มี Facebook YouTube TikTok Instagram นะครับ อันนี้ แล้วก็หมวดหมู่ย่อยนะครับ ก็ทำการอ่านเนาะ อย่างที่ผมบอกไป ผมก็จะมาตรง ไอ จี บริการแนะนำนะครับ เป็น ตัว ไอ จี เนาะ แล้วก็การบริการนะครับ การบริการก็จะมีเพิ่มผู้ติดตาม อ่า แล้วก็มีไลค์นะครับ มีปั๊มหัวใจนะ ปั๊มวิดีโอนะครับ ปั๊มแชร์ ปั๊มคนคอมเมนต์เนาะ ก็เดี๋ยวผมจะมาเพิ่มผู้ติดตามกันนะครับ ก็จะเป็นอันนี้นะครับ อันที่สองเนาะ อ่ะ พอเลือกแล้วนะครับ เจอคำอธิบายนะครับ ให้ทำการอ่านให้เรียบร้อยเลย อ่า ถ้าอ่านแล้วนะครับ เจอหัวข้อลิงก์นะครับ ลิงก์ก็ง่ายๆเลยนะครับ ลิงก์โปรไฟล์ของเรานั่นเองนะครับ อ่า กด copy ไปนะครับ แล้วก็วาง ปริมาณนะครับ อ่า ขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยผู้ติดตามเองนะ แล้วก็สูงสุดนะครับ สามแสน นะครับ ก็ผมขออนุญาตนะครับ เอาขั้นต่ำไปเลยแล้วกันนะครับ อ่า หนึ่งร้อยผู้ติดตามนะครับ ค่าเฉลี่ย อ่า ขอ ขออภัยนะครับ อ่า ค่าบริการนะครับ สองจุดสองหกหกศูนย์ นะ อ่า ก็ถูกมากๆเลยนะครับ อันนี้ สองบาทเอง กดสั่งซื้อได้เลยนะ อ่ะ ระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ขึ้นหน้าต่างเขียวๆงี้นะครับ ให้เพื่อนๆทำการรอผู้ติดตามขึ้นกันได้เลยนะ อ่า ก็ง่ายๆเลยนะครับ มีเพียงไม่กี่ขั้นตอนเองนะครับ ผมบอกแล้วนะครับ ตั้งแต่ต้นคลิปเนาะ อ่ะ ก็ เดี๋ยวระหว่างรอนะครับ ผมพาไปดูประวัติการสั่งซื้อเนาะ การสั่งซื้อนะครับ ก็จะมีรหัสออเดอร์บอก แล้วก็สถานะนะครับ รอการดำเนินการอยู่ และที่เหลืออยู่นะครับ คือศูนย์เนาะ อันนี้ อ่า ทำไมเหลือศูนย์เนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนนะ อ่ะ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ขึ้นศูนย์ก็ไม่ต้องไปสนใจมันเนาะ ก็ดูตรงปริมาณนะครับ ก็หนึ่งร้อยนะครับ ที่ผมกดไปเนาะ แล้วก็ค่าบริการนะ สองจุดหกศูนย์ เนาะ แล้วก็มีหัวข้อลิงก์ของเรานั่นเองนะ อ่ะก็หัวข้อต่อไปนะเป็นหัวข้อเติมเงินนะครับ การเติมเงินนะครับ ก็จะให้มีสแกน คิว อาร์ Code TrueMoney Wallet อั่งเปา Wallet นะครับคริปโตแล้วก็ Perfect Money กันเลยเนาะก็ให้กรอกจำนวนเงินลงไปตรงนี้นะครับ กดเติมเงินได้เลย อ่ะหน้าต่างสแกนขึ้นมาแล้วนะครับ ให้ทำการสแกนให้เรียบร้อยเลยนะ พอสแกนแล้วนะครับจำนวนเงินของท่านนะครับ ก็จะเด้งด้านขวามือตรงนี้นะ อ่า ภายใน สามสิบ วิไม่ก็ หนึ่งถึงสอง นาทีเองนะครับ อ่ะพอได้เงินกันแล้วนะครับ ไปดูการบริการเลยนะ การบริการนะครับ ก็มีต่างๆมากมายเลยครับ ให้เพื่อนๆทำการเลือกกันได้เลยนะครับตรงนี้เนาะ ก็สามารถทำรายการกันได้เลย อ่า ถูกใจหัวข้อไหนนะครับ ติ๊กดาวด้านซ้ายเนาะ อ่ารายละเอียดด้านขวาเลย ถ้าไม่เข้าใจตรงบริการนะครับ หรือว่าออเดอร์ติดขัดปัญหาอะไรนะครับ ก็สามารถนะครับติดต่อฝ่ายสนับสนุนตรงนี้นะครับ เป็นติดต่อสอบถามแอดมินโดยตรงเนาะ ช่องทาง ไลน์ นะครับ ไลน์ at เค เอ็ม เอ็ม ที เอส นะครับ ใส่แอดนำหน้าด้วยนะ อ่า ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะไม่สะดวกทาง ไลน์ จริงๆนะ ก็จะมีตัวช่วยเหลือตรงนี้นะ อ่า เป็นแอดมินทางเว็บไซต์นะครับ ให้ทำการ อ่า เขียนหัวเรื่องแล้วก็พิมพ์ข้อความตรงนี้นะครับ แล้วกดส่งตัวได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้านะครับ ขอเร่งความเร็วหรือว่าขอเติมยอดลดนะครับ อ่า แล้วก็มียกเลิกออเดอร์นะครับ ก็สามารถทำรายการได้นะ นะตรงนี้กันเลยนะ อ่า หัวข้อสุดท้ายนะครับ เป็นการแนะนำเพื่อนนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ Copy link ของคุณ แล้วก็ส่งให้เพื่อนนะครับ อัตราค่าแนะนำก็จะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะ ก็เพื่อนฝากมาเท่าไหร่นะครับ เราก็จะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากตรงนั้นเลย ก็ดีมากๆเลยนะครับ อันนี้ อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูผู้ติดตามก่อนนะครับ เพราะว่าเว็บไซต์ผมก็พาทัวร์เพียงเท่านี้เนาะ อ่า ไปดูผู้ติดตามกันเลยนะครับ ก็ สองหกหก นะครับ อ่า ถ้ายังไม่ขึ้นลอง refresh สักหนึ่งทีก่อนนะ อ่า สองเจ็ดหก แล้วนะครับ ก็มันก็จะเพิ่มไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ จน อ่า ครบที่เรากำหนดนั่นแหละครับ อ่า ก็เพิ่มไว้อยู่นะครับ ตอนนี้ก็เพิ่มมา สิบ แล้วนะครับ ก็น่าจะเพิ่มเรื่อยๆแหละครับ เพื่อนๆ อ่า เดี๋ยวผมลอง refresh ให้ดูหนึ่งที อ่ะก็สองเจ็ดเจ็ดแล้วนะครับ ก็จะเพิ่มทีละนิดทีละหน่อยเนาะ ก็ให้ทำการรอสักแป๊บหนึ่งเนาะ ก็เพื่อนๆคนไหนครับอยากปั๊มผู้ติดตามนะครับ หรือว่า อ่า เพิ่มยอดไลค์นะครับ อ่า เพจหรือกลุ่มนะครับ ก็สามารถทำรายการกันได้นะครับ อ่า ก็เข้า Google นะครับ พิมพ์เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอส นะครับ แล้วก็ ไม่ก็กดลิงก์ด้านล่างแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้เนาะ ก็ง่ายๆเลย อ่า สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็หมดแล้วนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ